กินผักหลายๆสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายบ่เป็นโรคเป็นภัย
แม่ดูเนี่ย
แต่เป็นผักสะอาดผักสีเขียว
พักจัง
ไม่เอา
สวัสดีค่ะมาพบกับสองฮักเตอร์อีสานบ้านเฮาเด้อจ้าวันนี้เราจะเฮาจะมากิน
สวัสดีครับ
เฮาจะมากินป่นมะเขือ
ป่นบักเขือ อ่าซุปบักเขือครับผมแล้วก็มีไข่ต้ม
ซุปมะเขือ ไข่ต้ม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 ผัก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 
แล้วก็มีผักโอ้ผักหลายอย่างครับผมนี่ ผักหลายอย่างหลายแนวมาก
ผักหลายอย่างเน้นผักผักสิบ
อืม มะเขือ อืม
สิบสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ มะระขี้นกอืม
หรือสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็หมัก
เขือม่วงหลายอย่างมามาแซ่บๆครับผม น้องมาไหม
ไข่
มาเลยครับเด้อแซ่บๆน้องกันครับโอ้บักเขือ
สมส่ง
เนียนเนี่ยบ้านอัน
อ่ะสมส่ง
บ่าวต้นบ้านบ่าวต้นสิเอิ้นว่าเนียนบักเขือ บางคนก็ว่าซุปบักเขือครับผมมาแซ่บๆนำกัน เอ้าตัวอีกครับใหญ่ๆนะน้องวันใหม่เด้อ
ไข่ ไข่เหลือง
อืม
สมส่งมานี่เน้นไข่เหลืองนะพี่น้อง
อืมได้ได้ได้ อืม
ไข่เอ้ย
อืมเอาเขาวะ แซ่บพี่น้อง อืม
สมส่ง
อืม แบบพี่น้อง เอาเขาวะอืม
กินหมักแตง
มา ด้วยใช้ก็ข้าวเหนียว
กันยัง
โอ้แซ่บแซ่บ อืมฮะ
And every day wait for you.
อืม แซ่บอีหลี ก็ยอดเยี่ยม อืม น้องน้องไม่กินเขาเลยอืม ต้มไข่ รสชาตินัวเผ็ดหอม หอมเครื่องอุ้ยตัวคำนี้ อืม ครับ
แซ่บแต่นายฮักเด้ออีสาน
อืม มื้อนี้ฝนตกครับ ออกไปไทย ข้างนอกบ่ได้ฝนตกแห้งจ้อเย็นก็อยู่ละเนาะว่าเนาะ อืม อืม คุย อ๋อ เฮ็ดบ่ยากเด้อครับเด้อนี่ แม่ครัวเพิ่น จัดการให้บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดเนาะ อืม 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 อืม
แซ่บได้
กินผักหลายๆ สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย บ่เป็นโรคเป็นภัย
แม่ดูเนี่ย
แต่เป็นผักสะอาดผักสีเขียว ไม่เอา อืม อืม
กินผักเข้ากันแล้วก็อิ่มได้แถมพุ่มนี่เข้ากับสิสูงขึ้น
อืม สูงขึ้นนำบ่อืม แม่นอยู่
กินอย่างสุดฉุนนะ
เอากิน <laughs> กินไข่ลูกสิ
ใครบ้างบ่แซ่บน้องไม่จะเน้นกินผักเพราะว่ามันผักมันแซ่บมันหวาน มันหวานนะพี่น้องผักผักหวาน ผักหยังก่อนนี่
หืม
ยัง
ผักสลัด
อ๋อ
อืม ตัวอะไร
หวังกว้าง เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิป เฮ็ดสลัดก็ เนาะ อุ้ย
อืม แซ่บเลย
กินคำเดียว
ฝนตกแห้งข้างนอกเนาะ
อืม
ผมมานั่งกินในบ้านแล้วครับผม
Not go this ปะ
อืมอืม
ปะ
อืม อืม
ถ้าได้ยืนจะเต้นให้เพิ่งอยู่
อืม
ก็ แต่ล่างละบอนี่ฮักได้สัน
อืม แซ่บพี่น้องครับ อืม แซ่บดี อืม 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 แจ่มมะละใส่มะละขี้นกพี่น้องอืม ยังนอนไหม อืม คุยคุย
Hello.
อืมฮัลโหลโต ผัก สลัดเนี่ย
Hello โต
อืม
ป้า
อืม
ฮะ กล่องจางเจีย
อืม จันเจียเอาลองลองบอกเบิ้ง
จันเจีย
ไปว่าอะไรลูก
แปลว่าน้องสาว
อืม
จันจ้าอืม
จันเจีย แม่นอยู่บ่นี่
นั้น
เป็นภาษาอะไร
เป็นภาษาเกาหลี
อืมงงมั้ย
โอ๊ยโมเมนจีนจีนจีน <laughs> ผ่านผ่าน
อืม จันเจีย
จันจ้าแปลว่าพี่สาว
แม่นอยู่บ่ อย่าเว้ามั่วเด้เพิ่นหูอยู่เด้ เพิ่นเบิ่งเฮานี่เพิ่นหูอยู่เด้
อืม
อืม
ครูบอกว่าจันจ้าแปลว่าน้อง
อืม
แปลว่าพี่สาว
อืม
บ่หูมันกันที่บอกมา
เอ้า
ที่จริงเนี่ยมันเป็น คำที่น้องไม่บอกมา คือกัน
อืม
อ๋อมันแบบว่าจะจำใจวินาที
อืม
น้องมาเคยไปแปลใน Google แต่ไม่กลัว อืมใน Google บอกว่า มันไม่ใช่ภาษาจันเจียกับจันจ้า แต่มันคือภาษาอหย่างบุดอกไม่จำบ่ได้
อืม
คือแบบว่าเออมันหลอกกินอะ
อืม
ในเอิม ในสีชีวิตก็บอกว่าอืม มันเป็นจันเจียกับจันจ้าบ่แม่น บ่แม่นอืม บ่แม่นอืม ภาษาเชื่อว่า Google แปล
เอาพี่น้องมาเผ็ดกับเผ็ดอ่ะ อืม
โอ้ไม่ ปันน้อง แต่อัมภาษาอังกฤษน้องไม่สิถนัดมากกว่าเพราะว่าอัมเพิ่งสิได้เรียนอัม ภาษาอัม แจงเจี้ยจันเจี้ย หือจันเจี้ย
แปลว่าอะไร
โอ้ น้องไม่บอกผี
อืม
จันว่าจันจ้าแปลว่าน้องสาว
อืม อ่า
น้องไม่ย้อนสนแต่ที่จริงมันถูกอยู่สิชีวิตกับกับ
อืม
แจ้งบอกว่ามันถูกว่าแม่นจันจ้า ว่าแม่นจันเจีย หืม จันจ้าตัว
โอ้เผ็ดเลยเนาะ
บ่เชื่อเดี๋ยวมืออื่นเขามาเรียน เขาออก น้องมาเรียนภาษาจีนอีกน้องมาสิให้เขาเรียนสารกับ แม่น้องมา กับ
อืม
แม่น้องมันมาฟังน้ำกัน
อืม
สีช่วยกับแจ้งมาบอกว่า
อืม
มันเป็นภาษาที่น้องไม่บอกอีหลี
โอ้ เผ็ดได้กันนะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้เนาะเอาปิดคลิปนะลูก อืม
อ่ะเดี๋ยวกินก่อน
อืม ผู้เผ็ด
อย่างนั้นก็ลงมา
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะนะครับผมกินบ่สุภาพจังไดก็ขอโทษขออภัยขอบคุณที่รับชมและก็ติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอให้หุ่นดีมีแห้งมีโชคมีหล เด้อ